อ่ะ รอบสุดท้ายแล้วกันครับ บ่ได้รอบนี้ก็แยกย้ายกันนอนเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้รอบนี้เดี๋ยวนกขออนุญาตไปนอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ใช้เน็ตของป้าป้อมอยู่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หน่อยสวัสดีพี่ลมครับสวัสดี พี่สาวนะครับผมสวัสดีพี่ใจครับพี่ใจสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีรอบที่3ครับรอบที่4แล้วนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ สวัสดีคุณเวฟนะครับ ชินวัฒน์นะครับสวัสดีครับไอ้นกสวัสดีครับ สวัสดีผู้จัดการตั้มครับผู้ใดเป็นยังพะนะ มาบอกฝันดีพี่น้อง สวัสดี สวัสดีบอกสวัสดีน้องปิง พัฒนอนอยู่เว้ย นอนดึกแท้ พระเอก กำลังจะนอนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม มาบอกฝันดีครับผม สวัสดีพี่อีทครับสวัสดีพี่เหมียวสวัสดีครับสวัสดีทุกคน ดีขึ้นแล้วครับบอสโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับ พี่ชายของธนาชัยคือหล่อแท้ครับผมขอบคุณครับ ฝากคิดฮอดน้องไส้หลาเลยด้วยครับ สวัสดีค่ะน้องนกสวัสดีครับสวัสดีครับไปเติมเน็ตใหม่ มันลำบากไปครับเอาตอนนี้เอาแบบ เอาตามนี้ไปก่อน ครับ10 รอบกระถาเสมอโอ้ปากหวานครับ สวัสดีอีกรอบครับโอ้โหรู้สึกสดชื่นมากๆเลย ป้าไหนบอกว่าชาหลับกินแล้วทำไมรู้สึกสดชื่นมากเลย
ไม่ได้เดี๋ยวมันผ่อนคลาย
ง่วงแต่คนดูครับโอ้ยขอบคุณไม่หลายครับผม จักรอบกับอึ้งครับ ตั้งวงบ่ครับอ้ายตั้งวงครับนี่เด็กกับตั้งวงหมอลำนี่เด็ก <laughs> ปิงไอ้ปิง มักไอหลายติดตามตลอดครับ
อัน
หนาคือหวานเถอะครับบ่แม่นมันเป็นน้ำฟิลเตอร์บ่ครับผม
ไม่ใช่มัน
น่ารักน่าชังครับขอบคุณครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับโควิดกำลังมาแรงมากตอนนี้ที่ไทยครับชัดแจ๋วเลยครับทีนี้ขอบคุณมากครับผม พี่น้องก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับเด้อโควิดรอบนี้มาแรงกว่าทุกๆรอบนะครับแล้วก็ เสียงหายเหรอครับเสียงหายเหรอ กินอย่างนอกอันนี้กินชาครับผมกินชา ชาสมุนไพรครับเพื่อสุขภาพครับ ปิงต้องกินชานำเด้ปิง เนี่ยเห็นบ่ รับแอดแน่ ครับ เดี๋ยวนกไปดูให้นะครับ แป๊บเดียว 200 กว่า โอ้ ครับ อันนี้ก็ถือว่าพี่น้องหลายแล้วล่ะที่มาเบิ่งนะว่า ดึกมากแล้วครับ เห็นหน้าพระเอกสวงเลยครับ สวงเลย พี่น้องผู้ใดว่าท่านได้เบิ่งเพลงหนึ่งล้านอสงไขยกับหนึ่งหัวใจที่รอคอยนะครับ อย่าลืมไปดูนะครับ พระเอก MV แบบน่ารักมากๆเลยนะครับนางเอกก็สวยนะครับ พี่น้องไปเบิ่ง MV ในด้วยครับ สวัสดีครับพี่เบลระเบียบวาทะศิลป์ซีรีส์ใหม่อีกแล้วติ อีหยังล่ะ หมายถึงหยัง หมายถึงอันฟิลเตอร์ป่ะ หมายถึงอะไร พี่เบลถามว่าซีรีส์ใหม่อีกแล้วติ เขาเรียกว่าซีรีส์เหรอ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเขามาใหม่พร้อมครับ สวัสดีภาษาอังกฤษทุกคนด้วยนะครับ หากผู้ใดอยากให้นกออกซื่อพี่น้องก็พิมพ์ซื่อมานำกันเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ค่อยป่องเท่าไหร่ครับผม เสียงมาแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพนะครับผม กินแต่ของดีๆเด้อ กินแต่ชาสีทองครับ บ่ได้เลยไม่ได้มันเสียสุขภาพเราก็ต้อง กินชาสีนี้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ดู MV นะครับล้านอสงไขยกับหนึ่งหัวใจที่รอคอยครับ พี่น้องกดเข้าไปเบิ่งเลยนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ น้องธัญญาอาสยามนะครับ พระเอกนี่ผมยาวๆครับอยู่ในเรื่องครับ รับบทเป็นพญานาคนะครับผม อยากส่งดาวให้ทำไม่เป็นครับ มันน่าจะส่งไม่ได้นะครับ ในเฟซมันต้องไลฟ์ในเพจหรือเปล่า ใช่ไหมอุ้ม เบิ่งแล้วครับผม นอนดึกแท้ กำลังสิหลับพี่เบล พี่เบลทำอะไรอยู่คิดถึงนะครับ คิดถึง ทำอะไร ทางเฮาปิดวงหรอไปครับพี่เบล ไม่ค่อยป่องเท่าไหร่มากๆก็สัน เบิ่งแล้วพระเอกกะรอเพลงกะม่วนครับ ขอบคุณครับ ดูทุกวันเลยนะครับ นกขอบคุณมากๆเลยนะครับ น้องนกจัดฟันใหม่เหรอคะน่ารัก อ๋อ อันนี้เหรอครับ อันนี้คือจัดมาแล้วครับ ได้2 ปีแล้วนะครับ หลังจากไปถอดเหล็กมานะครับ นกกัดได้ใส่รีเทนเนอร์ตลอดนะครับ ใส่ก่อนนอนนะครับ พี่น้องอาจจะบ่ค่อยลึงตา เพราะว่า นกบ่ค่อยใส่ นกใส่แต่ยามนอนครับยามกลางเว็นนกก็ถอดออกครับกทมจิตตกแล้วค่ะ โควิดแรงนะครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ สู้ไปนำกัน เราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ ปิดแล้วครับ โอ้ครับพี่เบล แล้วพี่เบลทำอะไรอยู่ครับ พี่เบลนะครับ หัวหน้าน้อยระเบียบวาทะศิลป์พี่ชายนะครับ ติดตามมาตลอดไม่เคยคอมเมนต์เลย โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เรื่องเราจะมากหลาย จะได้เปลี่ยนชื่อเฟซกระยอนบอสนี่แหละครับ <laughs> อย่าลืมมาเป็นพระเอก MV ให้ด้วยนะ น้องยูกิด้วยเพลงเสียใจแต่ไปสา จีจี้ด้วยเพลงนี้ โอ้ครับ สวัสดีค่ะ รับแอดหน่อยนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านแม่ก้อยอีสานลำซิ่ง ได้10กว่าวันแล้ว โอเค พี่เบลระวังด้วยนะครับผม ระวังด้วยนะครับ ระวังโควิด ทำไมหลงขอบคุณมากครับ ผมรับนักร้องเพิ่มไหมครับ ช่วงนี้นกกะบ้านได้รับนะครับ เดี๋ยวรอให้ปีฤดูกาลหรือว่าสมัครกันแล้วก็เปิดวงขาเขามาสิเนาะครับเนาะ เพลงซอมออกมือใดคาบอสเร็วๆนี้ครับน้องมาดามเร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้นะครับ พอ MV แล้วนะครับ MV เพลงซ้อมเรียบร้อยแล้ว พี่น้องสิได้ฟังกันเร็วๆนี้ครับ อันยองครับ อันยอง ขึ้นมาเที่ยวเหนือครับ ตอนนี้นกไปไหนไม่ได้เลยนะครับแฟนๆไปไหนไม่ได้เลยนะครับ อยู่แต่บ้านนะครับผม เพราะว่าทำไมถึงไปไม่ได้ เพราะว่าย่านนะครับ ย่านมาก จะมีไปแน่ก็คือเขาไปปล่อยปลานะครับ ไปเฮ็ดบุญไปตลาดแต่ว่าก็ระวังให้ถึงที่สุดครับ ถ้าฟังเพลงครับ โอเค ว่างๆสิไปเล่นน้ำเด้อครับพี่เบลครับ เรามาระวังด้วยนะพี่เบล เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าแบบมันกระจายอยู่ทุกพื้นที่นะครับเขาพกเจลแล้วก็เจลล้างมือนะครับ แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ตลอดนะครับ ใส่แมสแล้วเขาก็ฉีดไปน้ำพี่เบลพรมฮอตโตครับ ผมแบบไปซื้อของที่ตลาดนี่ฉีดเบิดโตเลยสวัสดีน้องเจนนี่ครับ น้องเจนนี่ครับผม น่ารักครับ ขอบคุณครับ นางเอกงามเด้อเพลงซ้อมงามจนกระโปรงแตกนะครับผมเฮ้ยคักเนี่ยตอนนางเอก เป็นเพราะแม่ชอบเลยหลงรักด้วยครับ วิยดาคำป้องขอบคุณมากมากเลยนะครับ บอกฝันดีแน่สินอนแล้วฝันดีครับพี่ใจครับฝันดีครับ รอฟังเพลงซ้อมนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากนอนกะไปนอนก่อนบักลาได้เด้อคอยฝันดีนะครับ ส่วนผู้ใดสินอนนะครับ มันเดึกแล้วสวัสดีคุณอาร์มนะครับ โควิดอยู่ที่ปอดรักหัวหน้านกตลอดอยู่ที่ใจ โอ้ยคือว่าปากหวานเลยครับบ่กล้าออกไปหอดเซเว่นยังวะครับแมนแมนพี่เบลสู้ไปด้วยกันครับน้องนกแมนครับแมนเดี๋ยวนกขอเปลี่ยนหานังครับ สู้ไปนำกันครับพี่น้องเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเนาะครับเนาะ หลายๆคนนี่ก็สิคิดหลายหั้นลางคนเป็นประสาทพู้นล่ะครับคิดว่าอู้เป็นไปน้อ หั้นเป็นคือในข่าวไปจั่งใดน้อเห็นตั้งแต่กักตัวก็ตายฉีดวัคซีนก็ตายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ตายนะครับพี่น้องก็วิตกกังวลหลายเนาะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็เบิ่งข่าวเบิ่งหยังเราก็แบบว่าเสพแบบให้มีสติจักหน่อยนะครับ ดูให้จบนะครับรักเหมือนเดิมนะครับคุณบัตเตอร์ครับ โอเคครับรักเหมือนกันนะครับผม หวัดดีครับสุดหล่อสวัสดีครับ บอสหล่อมากๆครับบอกฝันดีพี่แน่พี่ซีนอนฝันดีนะครับพี่อ้อมฝันดีครับ สีปากแม้คือตาฮักแท้ อันนี้น่าจะเป็นของฟิลเตอร์นะครับบ่แม่นว่านกท่าปากแดงนอนนี่ครับพี่น้อง <laughs> นอนไปรอบนึงแล้วตื่นมาอาบน้ำครับ อุ้มเราสามารถใส่น้ำร้อนได้อีกไหม
ใส่ไหม
ฮะ
ใส่ไหม
ใส่ค่ะ น้องสาว พี่ยูกิ พี่ยูกิอยู่บ้านนะครับ นี่เฮียน้องยูกิเขาอยู่ใกล้ๆนี่นะครับพี่น้องน้องไลฟ์สดมื้อนี้ร้องเพลงพี่น้องฟังมันม่วนไปแล้วรอบนึง ไปนอนแล้วฝันดีนะน้องนกฝันดีครับพี่เบลคิดถึงเจอกันครับพี่เบลครับ หลงเจ้าหลายนกโอ้ยขอบคุณครับพี่โอ้น้องหวายหล่อหลายจ้า ต้องทำตัวให้ชินกับมันค่ะแมนครับแมน ประเทศอินเดียยิ่งน่าสงสารมากๆเลยครับพี่น้อง นกเบิ่งข่าววะ นะครับแต่อีโตนพี่น้อง นะครับรวม ต่างประเทศ ครับน้องนอนแล้วล่ะป่านนี้เดึกแล้วนะครับ ยังบ่นอนจ้าเฮ็ดงานอยู่จ้าเช้าเขากะเช้าบ่ครับ เห็นแล้วมักคักนะครับ ร้องเพลงให้ฟังแหน่ <laughs> เพลงหยังน้อครับแฟนคลับมีแต่รุ่นแม่ๆจมหาในกลุ่มแตกสวดสวดอยู่ขอบคุณหลายๆครับแม่ๆครับที่จมหาทีมงานหมอลำเสียงวิหคนะครับที่จมหาทีมงานหมอลำ ทุกๆชีวิตนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆหมอลำกะคิดฮอดพี่น้องคือกันเด้นะครับบ่แม่นมีแต่พี่น้องคิดฮอดหมอลำ บ่หลับบ่นอนบ่ครับว่าซั่นเอาเพิ่นจอมตัวนี้แหม เฮ้ยเฮ้ย นอนนอนจักหน่อยนี่ล่ะเดี๋ยวบอกครับ พี่น้องก่อนพระเอกต้องแต่งหน้านอน เหรอจ๊ะ อันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะครับอันนี้เป็นฟิลเตอร์นะครับมันติมีแบบสดอยู่ครับ มันก็สิเป็นแบบ สีก็สิ soft ลงมาอีกครับพี่น้องหันภาพสดนะครับ มิลินกลับแล้วครับ มิลินนอนในบ้านครับ สิงโต เฮ้ย ขึ้นไปทำไมอ่ะ ขี่มึนเถอะวะ น้องนกหล่อขั้นเทพเลยครับ ขอบคุณครับผม คลางชื่อพี่คลางชื่อให้ฟังหน่อย <laughs> โอ้ยเนาะว่าไปเนาะครับ นกอายุ 27 ปีครับ ย่าง 28 นะครับ สวัสดีน้องคำแคนณัฐภูมิครับ พระเอกแคนของเรานะครับ มาแล้วนะครับผม เฮ็ดหยังอยู่ครับอ้าย ตอนนี้กำลังนั่งไลฟ์สดบอกกับแฟนๆอยู่นี่นะครับผม พอได้เฮ็ดอีหยังกำลังสินอนครับ เห็นตัวจริงแล้วครับ มากครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สู้ๆด้วยกันนะครับ
เหมือนก็อย่างที่
ละลายกับฉากจุ๊บใน MV นกเห็นหลายๆคนมาเม้นแล้วก็แอบเขินอยู่ด้วยครับพี่น้อง อยากเป็นน้องธัญญาว่าซั่นว่า ขอบคุณหลายๆครับ
เอามันก็จะมีเรื่องแบบ
ดูจากสวีเดนครับ สวัสดีพี่น้องทางสวีเดนด้วยครับ พี่น้องต่างประเทศนะครับ ทุกๆคนนะครับผม สวัสดีน้องน้ำหนึ่งครับ น้องน้ำหนึ่งครับ ขอเพลงขอกอดแก่หนาวจากคืน ขอกอดแก่หนาวสักคืน ขอกอดแก่หนาวสักคืน มันจะเสียเป็นหมื่นบ่ลำไร กอดน้องยามใดจะยอดเหรียญทุกคืน พอเท่านี้แหละ พี่นกหล่อมากครับ ขอบคุณครับ อายุทอกันกับลูกไส้แม่เลยครับ ครับผม ลูกไส้แม่กับซ้ำนกแม่บ่ครับ รักอ้ายนกหลาย ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้นะคะ รักรักรัก ดีจ้ะ ติดตาม NY บ่อยๆ ฮ่องกงครับ
โอ้ย
สวัสดีคุณคริสต์มาสนะครับผม ไอ้นกคือปิดกันแน่บอคอยละนาย Facebook ไอ้นกถือปิดกัน
จริงหรือว่า
แน่บอ
กล้วยมันหายไปเอง
อยากเจอตัวจริงครับ ใช่ใช่ Facebook นกเคยโดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับ แต่มันมีวิธีแก้นะครับ พี่น้อง มันมีวิธีแก้อยู่เด้นะครับ พี่น้องลองไปเบิ่งอยู่ใน
แต่ว่า
YouTube ครับนกแนะนำเพราะว่าของนกเคยถือปิดกั้นแล้วก็พี่น้องมองบ่เห็นเลยขนาดคนที่ติดตามนกนี่ก็บ่เห็นนะครับ วันนี้น้องแลนดี้อีสานครับ พี่ตั้มเนี่ยดูให้ก็บอกว่าไม่เห็นนะครับ ขนาดแบบพี่ตั้มแบบดูเฟซให้ตลอดนะครับ คิดถึงมากงงมากอยากกอดครับ ปากหวานอีกแล้ว น้องชายพี่ น้องแลนดี้อีสาน คิดถึงเหมือนกันครับ อายุเท่าเราเลย FC ครับผม ครับน้องแลนดี้อีสานนะครับแฟนๆครับ น้องชายนะครับ เจ้าของผลงานเพลงมักสาวหมอลำที่นกเอามาลองโชว์บนเวทีหมอลำนามวิหคครับ มักเดสาวหมอลำคนงามงามมือนั้นมือที่เฮาพบกันคือหน้าหันหมอลำคนงามงามคือน้องมีไผมาจองละบ่ลาสำบายดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องฟังสายครับ พี่น้องเวียงจันทน์พี่น้องเมืองลาวสุขุมสุขคนครับ ปกติเล่น IG บ่อยไหมครับพี่นกไม่ค่อยเล่นเลยครับ IG นะครับกสิมีไปโพสต์แน่ครับพี่น้องแต่ว่าก็แบบบางวันก็ไม่ได้เข้าเลยอย่างเงี้ยครับ แต่ว่านกก็พยายามเล่นให้หลายขึ้นครับ FC ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ด้วย เห็นตอนแรกอยู่ระเบียบวาทศิลป์ครับมาสุรินทร์ งานปู่ตาเห็นครั้งแรกหล่อมากๆติดตามตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมครับขอบคุณครับสวัสดีพี่แก่นจันทร์ครับ ได้ยินข่าวฉีดวัคซีนบางคนตายยังไม่รู้เลยว่าจะไปฉีดเข็มที่สองหรือเปล่า กลัวเหมือนในข่าวใช่ไหมครับ ตกคำเบิ่งข่าวอยู่ครับ เฮ้ยเมียใจนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีแม่หอยโอ้แม่หอยกับเขามาเบิ่งครับ แต่ว่ามันก็เป็นทางหนึ่งด้วยครับพี่น้องที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเฮาแล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมากๆคือเราดูแลตัวเองมากๆนะครับ คือถ้าวันหนึ่งเราเกิดเราเป็นขึ้นมา ก็สร้างมันแต่ว่ามื้อนี้เฮาดูแลเจ้าของดีแล้วดูแลเจ้าของให้หลายๆครับแล้วก็เฮ็ดบุญนะครับพี่น้อง เฮ็ดบุญก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ให้รู้สึกดีขึ้นครับ มักแดนเซอร์หลายครับโดยเฉพาะมาดามโว้มาดามมาเบิ่ง FC เขามาเบิ่งแล้วนี่เห็นบ่ นอนดึกแท้ไอ้โด่ง แฟนคลับไอ้โด่งก็มีบัดนี้ นะครับ มักคลิปเบิ่ง MV กับแม่หอยที่แม่หอยบอกว่าลอยน้ำบ่เป็นก็อย่าไปสอนเขา <laughs> เอาจริงๆแล้วนกก็ลอยน้ำบ่เป็นอีหลีครับเพราะว่า กะ ที่ว่างได้ว่าลอยได้อยู่ครับแต่ว่าลอยบ่แข็งครับ ลอยบ่แข็งนะครับ พอแบบลุ่มๆดอนๆนะครับ ฝันดีครับบอลนกสวัสดีน้องยูเรียนามวิหคคิดถึงพี่นกอยากกอดอยากหอมมาสันว่า โอ้ยเนาะคือเบาๆเลยนี่ย่อยใกล้กันเนี่ย กำลังจะนอนเห็นไลท์ตาสว่างเลยครับ ขอบคุณครับ นกฝากด้วยนะครับฝากซิงเกิลใหม่ของน้องยูกิด้วยนะครับเจ็บจริงไม่มี stand-in นะครับแล้วก็ MV ตอนนี้ก็ผลงานใหม่ของนกเลยนะครับก็คือ MV ล้านอสงไขยกับหนึ่งหัวใจที่รอคอยผลงานเพลงของน้องธัญญาอาสยามครับแล้วเร็วๆนี้พี่น้องก็สิได้เบิ่งคือกันครับเป็นเพลงซ้อมนะครับซิงเกิลของนกเองนะครับ อยู่ดีมินิมาร์ทสวัสดีครับผม สวัสดีคนตัวหอมโอ้คือหูครับ <laughs> ป้าหอมไหมครับ ป้าบอกว่าฮือ <laughs> คนที่อยู่ด้วยบอกว่าฮือว่าทำไม อยากกอดอยากขอไอ้นกจังเลยครับ ขอให้โควิดหมดนะครับนกให้กอดให้หอมทุกคนเลยนะครับ ให้กอดให้หอมทุกคนเลยนะครับโควิดหายก่อน เอานกคือหอนนอบัดนี้ โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
น่ารักกว่ามีป้าไว้หนึ่งคนเนี่ย
ว่าอันนี้ไงอันน่ารักน่ารักไปไหนเออ
ไม่ใช่
ไม่ได้รีวิวสินค้านะครับ อันนี้เป็นของป้าป้าสั่งมาให้เวลาขึ้นเวทีนะครับ เป็นของเล่นใหม่นะครับพี่น้อง เพราะว่าโนเป็นคนเหงื่อหลายครับ
อย่างนี้หรืออย่างนี้ไม่รู้เอาจำ
น่ารักน่ารักน่ารักมาก
ไม่รู้เอาเสียบเสียบไหน
เห็นไหม
ได้ไหม
นี่ อันนี้ไม่ใช่หูฟังนะครับ
ไม่ ไม่อย่างนี้ก่อน
ฮะ
อีกฝั่งนึงอีกฝั่ง
เออบายุมันคือบ่เย็น โอเค
อืม
เฮ้ยเขายังชั่ว อันนี้คือพัดลมครับพัดลมติดตัวพัดลมติดตัวครับพี่น้อง หัวแต่เห็น ไซรีเทนเนอร์ว่าสัน <laughs> เอานกก็อยากอายแต่วันนี้ มักไห้อ้ายกับน้องไลฟ์สดนำกันจะมักเวลาแกล้งกันโอ้ครับครับเดี๋ยว จะพยายามไลฟ์ให้แฟนๆได้ดูบ่อยๆนะครับ เพราะว่าพี่น้องหลายคนกะเขามาคอมเมนต์หรือว่าเขามาทักถามตลอดแต่ก็ดีใจครับพี่น้อง บ่เห็นผู้หนึงก็ถามหาผู้หนึงนะครับ ดีใจหลายนะครับพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องก็ต้องเข้าใจเพราะว่าเนี่ยแบบบางวันน้องก็ต้องไปทำธุระนกก็ต้องไปเฮ็ดธุระแน่นะครับบ่ค่อยได้อยู่นำกันนะครับ แต่ว่ามื้อใดที่ว่างมีโอกาสได้อยู่นำกันน่ะนกกับน้องก็สิมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งทุกๆคนแหละครับศิลปินในวงเข้าพร้อมนะครับผม อ้ายนกโควิดหมดสิเล่นทางศรีสะเกษบ่จ้า ครับมีงานแถวศรีสะเกษอยู่ครับผมถ้าบ่มีโควิดก็คงมีโอกาสได้พ้อกันครับพี่น้องศรีสะเกษครับ ยิ้มให้เบิ่งแหน่สินอนแล้วครับ ครับผมขอให้นอนหลับฝันดีนะครับ ขอให้ ฝันถึงนกพงศกรนะครับผม ชอบบอสใส่รีเทนเนอร์น่ารักมากครับ <laughs> อุ้ยขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รักนะ NY ที่สุดจ้า ขอบคุณครับ ไม่ค่อยเห็นลืมไปแล้ว สวัสดีคุณเก่งรักเบนนะครับผม พรุ่งนี้ plan จะทำอะไรบ้างครับพี่นกคะ พรุ่งนี้เหรอครับ ตื่นนอนนะครับ อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้า กินข้าวนะครับ แล้วก็มาคิดงานโชว์ครับพี่น้อง คิดงานโชว์ในช่วงไลฟ์สดพร้อมครับ แล้วก็ อาจสิโทรประสานงาน นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ แทนผู้อื่นเด้นะครับผม คิดถึงนะครับ สู้ๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีทุกคนครับ แต่งกะสร้างเถาะ เจ้าบ่าวบ่รอพอดีพ่อมาจากไสอ่ะ ฮะ ไปใต้กบ มื้อเฮ็ดอ้อมกบสุกินเด้อซั่น นี่บ่ อ้อมกบอ้อมกบ ชอบพี่นกมากเลยครับ หล่อคักหล่อแน่ โอ้ย ขอบคุณครับ ไลฟ์สดบ่อยๆนะครับ ยอดไลค์เยอะจ้า เว้าบ่ถ่องน่ารักจ้า <laughs> กอดแน่คิดฮอดว่าซั่นน้องเจนนี่ว่าบัดนี้น้องอ้ายคือบ่ถามกอดจักเที่ยก็ว่า ถ้ากลับบ้านถ้ามีโอกาสคงได้ดูหน้าเวทีนะครับ เจอกันครับผม เจอกัน เห็นหน้าบอสแล้วก็มีแฮงครับ โอ้ย ปากหวานนะพี่น้องนี่เนาะ ในหยังกินจ้าว่าซั่นน้องยูเรียว่า มื้อนี้อ้ายกินผัดกะเพราแม่หอยเฮ็ดผัดเครื่องในไก่ พักผ่อนค่ะ นอนดึกเดี๋ยวไม่หล่อนะครับ FC เยอรมันครับ อีกโดนบ่น่าจะได้ไลฟ์สดบ่โดนบ่โดนครับ เร็วๆนี้นะครับ พ่อหายคิดฮอดจ้า เห็นหน้าก่อนนอนฝันดีแท้ล่ะมื้อนี้